สวัสดีครับพบกับผมครับอีกแล้วในโชเตน Channel ในช่วงกาชาพิชิตเกลือใน อี พี ที่ สิบเอ็ด และวันนี้ก็เป็นการสุ่มกาชาผมกับเพื่อนพ้อง อยู่ในโรงเรียนซึ่งมันนอกสถานที่ ถ้าอย่างนั้นก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ไป
กูอะฝีมือขั้นเทพ
อันเทพเหรอ
You are my friend อ่าฮิคิชิมัสึกิเด
กล้องไม้เฟนฮะ อาจจะเป็นอาเชอร์ก็ได้นะอาเชอร์เป็นไงวะ
นาโมคาเด กา
ไม่ใช่หรอกซี
ฮิสุกิบะโซคาโด
อี
You are my friend อ่ามึงร้องเพลงเหี้ยอะไรไหม You are my friend
You are my friend
ทำไมไม่ได้ซีเอียเดียวกันติดกันเลยวะ
อย่าละ
You are my friend
เอ้ยมึงจะเอา ซี อี จะ เอ๊ะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เส ทำไมซี อี มันเยอะจังวะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เซเบอร์
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
คาดอะไรวะ
คาที่อะไรก็ไม่รู้ นี่ คุณพี่อยู่จังหวัด อะไรคะ
ไอ ซี อี
เฮ้ย กูกดไปแล้ว มันไม่ไป <coughs> อาจจะช็อตก็ได้นะ กดหาพ่อมึง
ไม่เอาไม่เฟนฮะ
<laughs> You are my friend เชื่อกูกด
เราจะกดข้าม
นิ้วกู
ยา
กด
อะ
จุดนี้
กดข้ามไปเลยเฮียมันมันจะข้าม
ไม่มันจะไม่มันจะไม่มีอะไรดรอปมาเลย
โทรศัพท์มันจะบิน
ใช่ มันจะข้ามการ์ดทองมาให้มึงไง
กดข้ามไม่ได้เว้ย
เห็นไหมได้ห้าดาว
ไอ้นี่มันใบที่กูหานี่หว่า
สี่ห้าดาว
ซี อีที่กูเหลืออีกอันนึงก็ครบเลยเนี่ย
สี่ ไม่ห้าดาว
ซี อี เนี่ย
กดให้กดให้
อย่าอย่าอย่าหยุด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 
ไม่ใช่ท่านวิดีโอกูเหรอ
มันไม่ใช่วิดีโอเว้ยคือ
ไอ้อากูเชื่อมั่นในตัวดวงมึง
แค่นี้ก็ไม่ไหวเลยหรอขนาดนั้นเลยนะ
เอ้านี่ไงได้ดาวินชีมาไรเดอร์ห้าดาว
ฮะ อ้าว เฮ้ยโม
ทีม
สักต้องสักหน่อยแล้วล่ะ
ครับมึงเชื่อมาในดวงกูยัง
โม สักทีเถอะให้กูนะให้กูนะ
พอแล้ว
สักทีเถอะนะ
ไม่เอาใหม่เวนฮอ
เห็นไหมตอนนี้แม่ง top form ไปเยอะแล้วตาเซียมาแล้วกูเดี๋ยว
ได้ใช้ คำเดียวไปพอแล้วไม่มีอะไรในตู้แล้ว ใช่ไหม
มี
นี่เหรอ
ก็อาจจะเดียแคสเตอร์ไงมึงยังไม่สุ่มเลย
ทำไมหมุนนานจังวะ
เนี่ยมึงกากไง เนี่ยอะไรเนี่ย
นี่กูไม่ได้ท่องสูตรเซอร์แวนนะปกติจะท่องสูตรเอเสกเบอร์เซอร์เกอร์
จะหมดเวลาแล้วนี่ จะบ่ายสี่อะนะ
อันจะเป็นเพราะ we are my friend ก็ได้นะ
สี่โมงไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ของกูมันเป็นสามนาฬิกาเว้ย
อีกหกนาที
เกียร์
เสนี่มัน ซี อี ที่กูตามหามานานนี่หว่า เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เอาแล้วนะครับ อี พี นี้ผม มีนามว่าอะไรไม่รู้แหละ แต่ว่าผมในวันนี้ผมจะมาปิดคลิปแทนคุณโชเตนนะครับ ก็ อี พี นี้ก็รู้สึกสนุกกันบ้างหรือเปล่าครับ ถ้าสนุกก็กดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบแนวไหน เออเออไม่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  ถ้ายังไงก็ผมก็ขอ ลาก่อนครับ งั้นก็บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ อี พี ที่สิบสอง